เป็นผมตกมาที่น้ำ
ทุกคนนะครับวันนี้ไม่เรื่องจะอะไรจะบอกนะ โอเคฮะ ก็ มา เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังครับ นายต่อไปนี้เราไม่ขอช่วยอะไรนายแล้วนะ อีกอย่างเราจะลบเพื่อนด้วย เพราะนายไม่เคย ช่วย เราหาตัวเลย เขาบอกว่าขาดโพครับ ซึ่งพี่เนี่ย คิดว่าโพเนี่ยคือถ้ามาดาระมันขึ้นราคา แบบ สัก30หรือถึง40ประมาณนี้พี่ก็จะยอมแลกครับ เพราะว่า โพมันก็พอดีอะ <coughs> ขาดโพนายก็ไม่ช่วย คือจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าหากว่าจะปั๊มเพชรเนี่ย มันต้องปั๊มเพชรก่อนครับแล้วก็ค่อยไปสุ่มอันนี้ก็ได้เผื่อต้องการแบบเช่นอุซุยเงี้ยก็ไปสุ่ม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 900อะไรเงี้ยเออ เพราะนายมีทุกอย่างแล้วไง เลยลืมเรา ก็ไม่ใช่ว่าเชิงมีทุกอย่างครับ คือยังไงพี่ก็ต้องการเขามาช่วยพี่อยู่ดี ต่อให้พี่เขาจะลืมเขาไปแล้ว แต่พี่ เคยลืมว่าเขาเป็นเพื่อนพี่นะ ลืมเราเราช่วยทุกอย่าง แบกออฟ ออฟก็แบก ก็จริงอยู่ที่เขาแบก แต่เขาแบกแค่ออฟไฟ เขาแบกแค่ออฟระเบิดครับเพราะพี่บอกให้เขาช่วยแบกนู่นนี่นั่น เขากลับหายไปเลย หลังจากนั้นพี่ก็เลยต้องเอาตัวไปแลกซึ่ง มีผู้ชายสองคนนั้นจริงคือตอนนั้นเขาไปแบกออฟไฟพี่ ซึ่งเพื่อนพี่เนี่ยก็หายไปไหนก็ไม่รู้ พอเขาหายไปนานๆเข้า พี่ก็เลยแบบ ทักไปหาว่านายแบกออฟหน่อย หลังจากนั้นเขาก็พิมพ์ว่าแป๊บครับพอพิมพ์ว่าแป๊บนะหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จริงอยู่ที่พี่ไม่เคยเนี่ย ก็คือเขาให้ตัวดีๆไปตั้งหลายตัวแล้ว พี่ก็เข้าใจ อันนี้พี่รู้ถ้าเรื่องนี้พี่ก็ต้องขอโทษด้วยถ้ายืมเยอะเกินไปไหนนะเขาพิมพ์ว่าลาก่อนเพื่อน ก็ถ้านายดูคลิปนี้อยู่นะเพื่อน เราจะบอกว่าขอโทษแล้วกัน